เอาละพวกนายใช่ไหมที่ตายแล้วต้องพิพากษาความผิด ใครล่ะที่จะได้ไปนรกและใครล่ะที่ได้ไปสวรรค์ นี่คือคำบัญชาของฉันยังไงล่ะ เออ นี่ละโฉมหน้าของพระเจ้าโอ้โห พระเจ้าเป็นรูปสไปเดอร์แมนเนี่ยนะ มาดูซิว่าความผิดของแต่ละคนจะเป็นอะไรนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้คนที่หนึ่งนี่มีความบริสุทธิ์ มีความบริสุทธิ์แล้วคนที่สองคือทิ้งจานสกปรกให้กับคนอื่นล้างเอาไอ้นี่ยังไม่ได้ไปสวรรค์อ่ะไอ้นี่ยังไม่ได้ไปสวรรค์เลย อันนี้เก็บดอกไม้ให้ใครสักคน โอ้โห น่าจะรักเขาข้างเดียวเขาไม่รัก อันนี้แกล้งทำเป็นน่าจะบินคืออะไรวะเนี่ย แล้วก็มีเพลงธีมของตัวเอง เฮ้ย อย่าบอกว่าเป็นสวรรค์หมดเลยนะ ไปสวรรค์ดิ เออ ไอ้นี่มีความผิด ไอ้นี่มีความผิดเนี่ย ไอ้นี่มันขโมยที่นั่ง เอ้า ขโมย เดี๋ยวนะ ขโมยที่นั่งของใครก็ยังได้ขึ้นมาสวรรค์เลยเนี่ย โอ้โห พระเจ้าโคตรไม่มีความเป็นธรรม เอ้า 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 โคตร